โยเอติสุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สา
มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ทิทัง
จัตตาริปุริสยุคานิ
อา
ตปุริสปุคราเอสมะคะวะโต
สาวก
สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย
ทากินายโย
อัญชเรกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตันโลกัสสติ
อาหุงสหสมปิเน
มิตตาพุตันตังเกรเมกรังอุทิตโกรสเสนมารันตานาติธรรมวิธินาจิตวา
มุนิน
โทตันเตจะสาภวตุเตชยมังครา
นิมารา
กิเรงอนภิโยทิตสาภราติโก
รัม
ปนารวกมากมตาตยา
คังคัน
เตสุตันตวิธินาจิตวามุนินโท
ตันเต
จะสาภวตุเตชยมังครา
นินาลา
กิริงขจวรังอติมาตพุตันตาว
า
กิตากรรมสเนวัสุดารุนันตัง
เมตตัง
อุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะ
สา
ภวตุเตชยมังครา
นิ
เกตกะกัมมติอัตสุดารุนันตัง
สาวัน
ติโยจนะปทังอุริมารวันตังเอเตมิ
สัง
กัตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะ
สา
ภวตุเตชยมังครา
นิกตวา
นังอันตมุตรังเอวกาภิเนยาเจนจาย
ตุ
ทวจนันยนกายมาเจตันเตนะ
โส
มวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะ
สา
ภวตุเตชยมังครา
นิสัจจัง
วิหายมติสัจจกวันตะเกตุงวา
ทา
พิโรเปตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิยปจริโตจิตวามุนินโทตัน
เตชะสาภวตุเตชย
มังครา
นินัน
โท ปนันตมุจคังวิพุตังมหิติโพเตนะ
เต
ระมุจเคนะธรรมาปยันโตอิ
โต
ปเตสวิตินาจิตวามุนินโตจะ
สา
ภวันตุเตชยมังคลา
นิทุกขา
เทเทพุจเกนะสุดาดาธังรัมมังวิสุทธิจติเมมังอาวิดานังญาณังอเตนะวิตินา
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลา
นิ
ตาปิโมตชยมังคลาตมาตายโยวัน
จโน
ตินาติเนสรเตมตันเตตวานันเนกวิวิธานิ
จุปัจ
ตวานิโมขันสุขังอติ
กมาย
นโรสปัญโย
มหาการุณิโกนา
โตหิตายสัพพานินางปรตวาปารมิ
สัพพะ
ปันโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะ
สัจ
จวเจนะโหตุเตชยมังคลัง
ชยันโต
โหติยาโมเลสักยานานันทิวันต
โน
เอวันตวังวิจโยโหยจยา
สุจยมัง
มเรอปราชิตปารังเวเสเสปัตวิ
โก
เรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปันโตปโมนันติสุนาคาตันสุมังครังสุปปาตันสุโหติตันสุขโน
สมโหโตจะสุเย
ธรรมรมจาริสุปทากินังกายกรรมัง
วา
จากรรมังวทากินังมทากินังมโนกรรมังปณิเตเตปทากินา
ปทากิ
นาเนกโตนรพันตาเทปทากิเน
ภวตุสา
ภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสดา
โส
เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ
ธัมมา
นุภาเวนัสดาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสดาโสติภาวันตุเต
กันนาสัพเพสัตตา ราธิติ